โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ KMP TV นะครับแล้วก็วันนี้ก็อยู่กับน้องผมเองนะครับผมนะ
ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ
ส่วน
ในการสุ่มสโลเดย์นะฮะ
<laughs> เขาเออเขาก็จะมาเล่น Cookie Run ให้เราดูนะครับวันนี้นะฮะ
โอ้ เก็บตังค์ก่อนดีไหม ไม่เอา
มาไม่เอาโอ้โหอย่านอกเรื่องเลยครับจังหวะนี้
กดเลยครับ ทำไมมันแหลกขนาดแน่ มาเลย
ไม่แหลกหรอกเออ
เข้าทางครับ เข้าทางครับ
ก็ผมบอกแล้วว่าแหลกถ้าอัดคลิปอะ
ไม้สองเป็นโจรสลัดนะครับ แล้วก็สมบัติก็มีปิกกีตาร์ ขนนก แล้วก็แม่เหล็กนะครับ
โอเคจังหวะนี้ผมจะไม่พากแล้วนะครับผมจะนั่งดูอย่างเดียวนะครับ โอเค
fast start ไม่ต้องนะฮะ ของอัพเต็มนะฮะ
แล้วแต่ท่านเลยครับ
ไปเลยครับ สำหรับตัวนี้เน้นสไลด์นะครับ เพื่อให้ได้แต้มนะครับ
มึงเล่นเป็นกูรูเลยครับ <laughs> ไปผมไปละบ๊ายบาย เฮ้ยคุณอัดเสร็จล็อกหน้าจอนะมันจะหยุดอัดให้ทันที
โอ้ โอเคโอเค
บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้น่าจะทำไม่ได้ยี่สิบล้านนะฮะ แหลกจัดครับ
พูดดังๆด้วยเปิดไมค์
ครับครับครับ
<laughs>
ก็จะไม่พูดร่ำทำเพลงอะไรมากมายนะฮะ ก็ ดูไปนะฮะ วิธีเล่นก็ไม่ได้ยากนะฮะสำหรับตัวนี้ฮะ แต่ว่ามันแหลกนั่นเองครับ เป็นความยากของ การเล่นนะ ลูกไฟไม่เก็บครับ เพราะว่า จะทำให้ไปด่านไกลๆนะฮะ แล้วก็ แต้มก็จะได้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ เมื่อกี้เล่นนะครับ รถสตาร์ชนไปสามทีนะ ยี่สิบหกล้านนะฮะ อันนี้ต้องเก็บนะฮะ ไม่งั้น ช่างมันครับ เมื่อกี้คือ ต้องเก็บนะฮะ ไม่งั้นก็ มันจะไปเสียเวลานะฮะ เพราะตรงเมื่อกี้ก็คือแต้มเยอะแล้วนะฮะ ก็ไม่ต้อง ไปมากมายนะ ความจริงตรงเมื่อกี้อยากขึ้นแท่นนั่นเลยนะครับ สไลด์ไปอย่างเดียวเลยนะครับ แต่เมื่อกี้ผม ผมเป็นคนบ้าครับคืออยากทำอะไรก็ทำนะฮะ สองล้านสามขึ้นก็โอเคครับ ปกติสองล้านสี่ครับแต่รอบเมื่อกี้ครับก็สองล้านสามนะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ครับ โอ้โห หลักจาง โดดครับ เก็บตัวอักษรครับ ตัวอักษรนี้นี่แต้มก็เยอะนะฮะ สำหรับหมากรุกก็เป็น ที่ผมคิดนะครับก็เป็น สมบัติเกรด เอ ที่ค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าทุกคนต้องการ ตัวหนังสือถูกไหมครับพอเราต้องการตัวหนังสือเนี่ยเราก็จะพยายามเก็บตัวหนังสือนะฮะแล้วก็ ความสามารถของหมากรุกเนี่ยคือเพิ่มคะแนนเยลลี่ตัวหนังสือนะฮะ โคตรอยากได้อันที่เพิ่มคะแนนเยลลี่ตัวโน้ตครับ เนื่องจากตอนนี้แหลกจัดนะฮะ ก็เลยเล่นไม่ค่อยออกนะฮะ เนื่องจากตัวกระพริบอยู่นะฮะเพราะว่า ตัวใหญ่มันจะไม่เห็นหน้ากระพริบนะฮะแต่ว่าเราก็สามารถผ่านรูได้ครับ หาขึ้นครับ ไปเลย ไปก่อนครับ คะแนนเรื่อยๆครับตัวนี้ครับ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับแต่ว่า คะแนนก็ถือว่ามาดีใช้ได้นะฮะ อาจจะไม่ใช่ตัวเก็บคะแนนของคนบางคนนะเพราะคน บางคนไม่ใช่คนบางคนนะครับส่วนใหญ่เลยนะจะเล่นกับเพชรสปอตไลท์นะฮะ แต่ ก็ใช่ครับเพราะว่าเพชรสปอตไลท์เนี่ยมันดีเพราะมันช่วยดูดด้วยเพราะตอนเป็นสปอตไลท์เนี่ยตอนที่มันฉายแสงนะครับ มันจะสามารถชนสิ่งกีดขวางได้นะครับ แต่เลือดมันจะไม่เพิ่มนะครับ ไม่เหมือน เอ โอ นะมันสามารถชนสิ่งกีดขวางได้ด้วยแล้วก็ มีเลือดให้ด้วยนะครับชนสิ่งกีดขวางก็หมายความว่า ตัวใหญ่นะครับชนสิ่งกีดขวางทรงชน ชนสิ่งกีดขวางได้นะครับ ลิ้นพันครับ โห แหลกนะครับ เมื่อกี้ต้องเก็บครับแต้มคุ้มครับ ตรงก่อนจะโบนัสนะครับให้สไลด์ไปเรื่อยๆเลยนะฮะก็ เพื่อที่เราจะเอาแต้มนั่นเองนะฮะเพราะว่ายังไงสไลด์เรารอเต็มยังไงมันก็ไม่ทันอยู่แล้ว ใช้สองนิ้วในการช่วยสไลด์ก็ได้นะฮะ สูงครับขึ้นสูงครับ ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่า มันแหลกครับขี้เกียจพากย์ครับ มีชนมีอะไรถ้าเกิดถ้าเลยนะครับถ้านะครับถ้ามีชนมีอะไรก็ ขออภัยนะฮะ โอ้ยังแหลกนะครับ โอ้ ลืมพูดดาวเลย โอ้ ยังแหลกนะฮะ อืมณจุดๆนี้นะฮะสิบ จุดแปดนะฮะโอ้โห เกือบเมื่อกี้ไม่เกือบอะ เอส ไม่ต้องสไลด์ครับเพราะว่าเราจะเก็บทุกดาวครับ นี่นะฮะโดดหนึ่ง step ครับ พอเราใกล้ตกเราก็กดอีกหนึ่ง step นะฮะ ใช้สองนิ้วโดดครับ รอทำลายสิ่งกีดขวางครับ โอ้ย แหลก ช่างมันครับ เป็นไงครับ ชิปว่าละ อ่ะก็เป็นอย่างนี้นี่เองครับ คงไม่ถึงยี่สิบหกนะครับ อย่างนี้ครับ ดูทรงครับ ปกติผัดสิบสี่ล้านนู่นครับ ขออภัยครับจังหวะเมื่อกี้นะครับ มีคนมาครับว่าแล้วครับ การอัดการอัดคลิปมันไม่ดีอย่างนี้นี่เอง ยี่สิบล้านแล้วครับ นี่เดินได้ครับแต่ตรงเมื่อกี้เดินไม่ได้ครับเพราะมันจะตกนะครับ ตรงสำหรับใครที่มีปัญหาตรงนี้นะครับรอบแรกโดดสอง step ไปแล้วนะครับ รอบสองโดดมุมกว้างนะครับ ชิปหายครับคนเข้ามาครับ
ผมว่าเสียงคุณบั๊กแน่เลย
โอ้ชิปว่าแล้วครับ
อ่า แน่นอนนะครับว่าเสียงคุณต้องบั๊กแน่ๆน่ะจบ
ชิป ยังไม่จบครับมีมีผีต่อครับ
เฮ้ยลืม โอ้โห ชัดเจนมาก โทษโทษมาขัดจังหวะนะครับ
ตอนนี้ก็น่าจะทำการยี่สิบสองล้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ยี่สิบสามแล้วดิ นี่ครับโดดสองหนึ่งสองหนึ่ง อ่ะเมื่อกี้สองเลย คนมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ ขอให้มีไฟเยอะๆเฮ้ยไม่ไม่ไม่ใช่มีไฟเยอะๆมีผู้ดาวเยอะๆเออ
ขอให้คนไม่เข้ามา
นี่ ใช่ ผู้ดาวผู้ดาวโอ้ยพลาดว่าแล้ว โดดไปแล้วยังเป็นผีอยู่ครับ ชิปโอ้ยรอดด้วย ความจริงเมื่อกี้ต้องโดด step เดียวนะครับ แต่เมื่อกี้ผมโดดเร็วก็เลยรอด ทำการยี่สิบห้าล้านเรียบร้อยครับ
เอาคุณบอกไม่ถึงยี่สิบหก
ก็น่าจะไม่ถึงนั่นแหละครับ แต่ถ้าเลยตัวเองก็ถึงแน่นอน
เฮ้ยเลยหน่อยเถอะ โอ้เลยแน่เออชัดเจนจังหวะนี้
ไม่เลยไม่เลย
เท่าไหร่หก
นี่เห็นไหมโบนัสก็ไม่ได้คน
อีกหกแสนใช่ไหม
โอ้โหเกือบ
โอ้ไม่ได้ครับยอมแพ้เถอะ
ยังไงก็ไม่ได้
นะ
ยี่สิบหกถึงไหมเดี๋ยว
<laughs> ลุ้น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 
ยี่สิบหกยี่สิบหก
แน่ยี่สิบห้าเก้าครับ
อ่ะยี่สิบห้าจุดเก้า
นะจังหวะนี้นะครับดู
ก็สำหรับคนที่ไม่เคยยี่สิบล้านละกันนะครับ
โอเคนะครับก็
ก็จะประมาณนี้นะครับ
นะ คลิปนี้ตัดบ่อยมากนะขออภัยด้วยโอเคก็เดี๋ยว เอส ดี card เต็มนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนด้วยนะเนื่องจากว่า ก็ อย่างอย่างที่บอกนะว่าคลิปนี้ตัดเยอะมากนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ อ่าเดี๋ยวจะให้ I ไอ ดี ไลน์ ไว้ข้างล่าง DESCRIPTION นะครับไม่ใช่ของผมนะของน้องผมนั่นเองนะครับ
ท่านบอกเลยนะครับ B O O G I E สองศูนย์ศูนย์สามนะครับ
นะฮะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ใส่ไว้แล้วแหละนะ
แล้วเดี๋ยวก็ให้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้อีกรอบนึงครับ
เผื่อว่าจะมีคนไม่ได้ยินนะครับผมอาจจะหูหนวกอะไรอย่างงี้ <laughs> ถุยโอเคนะครับก็แอด
ไมค์มันเบาครับ
เอ่อแอดก็มาเล่นเยอะๆนะครับผมก็สำหรับคลิป Cookie Run ก็จะ ก็นั่นแหละถ้าอยากเล่นเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะให้น้องเล่นนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ